อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 417 การปะทุของสงคราม ฉินเฟิงคือคนแรกที่ได้กินเนื้อ คนอื่นๆ เมื่อได้สติก็เริ่มลงมือบ้างทันที เดิมระยะห่างในจุดนี้กับสถานชุมชน มันกินเวลาราวๆ 10 นาที ซึ่งนั่นเกรงว่าจะสายเกินไป ดังนั้นเมื่อออกจากสถานชุมชนมาได้ไม่ไกล ทั้งหมดก็สาดกระสุนทันที ไม่รังรอให้ฉินเฟิงหาจังหวะถอยหนี ปล่อยเขาตกอยู่ท่ามกลางหากระสุนปืนใหญ่ พาฉันออกไปที ฉินเฟิงตะโกน ไปหลีวาดมือพาทั้งเธอทั้งเขาหายวับไปปรากฏกายห่างออกไปหลายกิโลเมตรบรึมคลื่นระเบิดจากแรงกระสุนกวาดไกลออกมาปะทะเข้ากับเบื้องหลังของฉินเฟิง อย่างไรก็ตามสถานการณ์ในปัจจุบัน มิต่างจากการใช้ปืนใหญ่ยิงยุงเป็นความสิ้นเปลืองอย่างสุดแสน นั่นเพราะก่อนพวกเขาจะยิงพวกกริมมันหนีกระเจิงไปกันหมดแล้ว ที่ทำไปไม่มีประโยชน์เลย นอกจากนี้ยังถือเป็นการทำผิดซ้ำสอง เพราะท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครเหมือนกับฉินเฟิง พวกเขามิได้ครอบครอง ability มืดหรือ ability มิติที่สามารถใช้หลบหนี ทั้งหมดแค่ต้องการช่วงชิงแต้มสงครามก็เท่านั้น แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นการบอกที่อยู่ของตนเองให้แก่พวกมัน ช่วงเวลานี้กริมที่เหลืออยู่น้อยกว่า 3,000 ตนหนีเตลิดไปทุกทิศทาง ย่อมเป็นธรรมดาที่บางตนจะมุ่งตรงไปยังทิศทางของสถานชุมชนหลงฉวนที่ 3 อาจมีกริมสักราวๆ 20 ตัวหรือมากกว่านั้น เนื่องจากเป็นช่วงเวลายามค่ำคืน พวกมันไม่อาจรับรู้ทิศทางได้อย่างชัดเจน แต่เมื่อเห็นสะเก็ดไฟจากปากกระบอกในระยะไกลก็ตระหนักได้ทันที นั่นพวกเขาจะต้องเป็นพวกเขาแน่นอน ต่อให้ข้าต้องตายก็จักต้องลากพวกมันลงไปด้วยกันให้จงได้ พวกเราบุก เหล่ากริมคำรามเกรี้ยวกราดสองปีกสยายกระพือด้วยความเร็วสูงสุด บนเนินเขาที่ผู้ใช้พลังเหล่านั้นปักหลักไม่มีต้นไม้หรือสิ่งใดพอใช้บดบังได้เลย ดังนั้นง่ายต่อการพบเห็น พวกกริมบนท้องฟ้าสามารถถลาลงไปได้โดยไม่ต้องเผชิญสิ่งกีดขวางใดๆ และพวกมันทุกตนล้วนมีอาวุธครบมือ ตายซะให้หมด อาวุธปืนในมือสาดรังสีแสงพรั่งพราวทันใด นี่คือจักรกลฉบับย่อส่วนของป้อมปืนความเร็วแสงบนเมืองลอยฟ้า แม้คุณภาพจะด้อยกว่าแต่ก็ยังรวดเร็วมากอยู่ดี จริงอยู่ที่ผู้ใช้พลังเลเวล C ยังพอสามารถหลบหลีกมันได้ แต่สำหรับเลเวล D เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน มือปืนคนหนึ่งไม่มีเวลาทันได้ตอบโต้ เขาถูกลำแสงกระทบลงตรงหัวไหล่ วินาทีถัดมาบริเวณหัวไหล่ทั้งหมดกลับกลายเป็นว่างเปล่า หลงเหลือเพียงเนื้อช่วงแขนนิดนิดหน่อยที่เชื่อมต่อกับช่วงอกเท่านั้น มือปืนกรีดร้องน่าสังเวช เสียงโหยหวนนี้ราวกับกระตุ้นทหารกริม อาวุธในมือถูกยกขึ้นสาดยิงอย่างบ้าคลั่ง หวือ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  สามมือปืนเลเวลดีถูกสังหารลงในพริบตา ฆ่า ทหารกริมเริ่มอาละวาดสังหารอย่างสนุกสนาน เพียง 5 นาที สมาชิกทีมผู้ใช้พลังเลเวลดีกว่า 20 คนทั้งหมดถูกกวาดล้าง ไม่เว้นกระทั่งเลเวล C ที่เป็นหัวหน้านำทีมพวกเขาสุดท้ายไม่อาจหลบหนีไปได้ ประสิทธิภาพการต่อสู้ของเผ่ากริมมันแข็งแกร่งเกินไป และชัยชนะในครั้งนี้ ส่งผลให้สัญชาตญาณกระหายเลือดของเผ่ากริมถูกปลุกปั่นขึ้นอีกครั้ง ข้าพวกทาสต่างมิติจริงๆแล้วอ่อนแอมาก พวกมันแค่ครอบครองอาวุธที่ทรงพลังเท่านั้น ทหารกริมเริ่มติดต่อกับสหายที่กระจัดกระจายของพวกมันอย่างรวดเร็ว ทั้งหมดเบนทิศทางเปลี่ยนเป็นมุ่งหน้าตรงไปยังสถานชุมชนที่ 3 เป็นตำแหน่งเดียว ฉินเฟิงปรากฏกายขึ้นเบื้องหลังของทีมกริมทั้ง 20 ตน ระเบิด ability ออกมาทันใด บังเกิดเสียงอึกกระทึกอยู่ราวๆ 3 นาทีกริมทั้ง 20 ตัวตกตายลง อย่างไรก็ตามดูเหมือนจะสายเกินไปท่ามกลางความมืดมิด ดวงตาของฉินเฟิงสามารถมองเห็นได้ทุกสรรพสิ่ง ปัจจุบันเขาค้นพบว่ามีกริมหลายร้อยตนกำลังมุ่งตรงมายังทิศทางนี้ รีบถอยทัพเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อยากให้ทุกคนต้องตาย ฉินเฟิงประกาศผ่านอุปกรณ์สื่อสารไปยังทีมผู้ใช้พลังที่เสนอหน้าออกมาจากเมือง แต่ก็นะเกรงว่าจะไม่มีใครฟังคำของฉินเฟิง หรือต่อให้ได้ยิน พวกเขาก็ไม่อาจทำได้ เพราะทั้งหมดกำลังพัวพันอยู่กับทหารกริม ฮ่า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 ปลิดชีพพวกเขา ล้างแค้นให้เหล่าพี่น้องของพวกเรา ไล่ตามไปจงฉีก พวกทาสที่กล้าแข็งขืนให้เป็นชิ้นๆ ในที่สุดทีมผู้ใช้พลังที่ทะเลอะทะล่าออกมาแนวหน้า ก็เห็นถึงจำนวนของเผ่ากริมที่เหลืออยู่ ทั้งหมดเริ่มตื่นตระหนก วิ่ง รีบหนีเร็ว จากกระบวนท่าวรยุทธหรือท่า ability ทั้งหมดล้วนถูกใช้ออกมาทว่ามิใช่ต่อสู้เป็นการใช้เพื่อหลบหนีสุดกำลัง แต่ด้วยความเร็วของพวกเขาจะเทียบกับความเร็วของเผ่ากริมได้อย่างไร ปีกยาวพัดกระพืออย่างรวดเร็ว เห็นเป้าหมายก็ทิ้งตัวลงไปราวกับเหยี่ยวโฉบลงจากฟ้า ล่ากระต่ายบนผืนหญ้า เพียงพริบตาที่โฉบลงกรงเล็บแหลมของเหยี่ยวพลันเจาะกะโหลกของผู้ใช้พลังคนหนึ่งทันที อากชายคนนั้นยังไม่ทันได้ร้องสุดเสียง ศีรษะของเขาก็ถูกระเบิดไปเสียก่อน ส่วนคนอื่นๆ พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะหันหลังกลับไปมองด้วยซ้ำ เผ่ากริมที่กระจัดกระจายตามมาสมทบ ปิดล้อมสมาชิกทีมนี้จากสองทิศทาง และเริ่มฉีกถึงสมาชิกทั้งหมดทันที ผู้ใช้พลังเหล่านี้เดิมรีบตรงมาอย่างเร่งร้อนเลยไม่ทันได้เตรียมการใดๆ แต่เวลานี้ไม่ว่าใครต่างก็รู้ดีว่าพวกเขามิอาจเป็นคู่มือกับเผ่ากริม เพราะสุดท้ายแล้วพวกมันทั้งหมดมีความแข็งแกร่งอยู่ในเลเวล C สถานการณ์ย่ำแย่มากจริงๆ ชาวกริมเริ่มกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง แม้ตอนนี้จะเหลือแค่ 2-3 พันตน แต่จำนวนนี้เวลากระจุกรวมกันก็ยังดูเนืองแน่นชวนให้ผู้คนหวาดผวาอยู่ดี ทั้งหมดกระพือปีกเริ่มแข่นฆ่าสังหารหมู่นองเลือดไปตลอดเส้นทาง ใช้ร่างมนุษย์ปูเป็นพรมแดงมุ่งตรงสู่สถานชุมชน การไล่ล่าดำเนินต่อไปได้ไม่นาน พวกมันก็เห็นถึงสถานชุมชนที่3อันที่จริงนี่อยู่ห่างจากค่ายชั่วคราวของพวกมันแค่10 นาทีเท่านั้น หรือว่านั่นจะเป็นเมืองของพวกทาส ไม่คิดเลยว่าจะใกล้ถึงขนาดนี้ พวกมันแท้จริงอ่อนแออ่อนแอจนน่าเวทนาไปสังหารพวกมันกันเถิด แก้แค้นให้เหล่าพี่น้อง ธรรมชาติของกริมมีนิสัยดุร้าย โดยเฉพาะเวลานี้ดวงตาของพวกมันเป็นสีแดงฉาน เหนือสิ่งอื่นใดพวกมันโกรธเกรี้ยวสุดแสน เพราะเผ่ากริมเข้าใจแล้วว่าจริงๆพวกตนถูกหลอก ในความเป็นจริงมนุษย์ช่างเล็กจ้อยและอ่อนแอ ในบรรดาทั้งหมดมีตัวตนทรงพลังอยู่แค่ 1-2 คนเท่านั้น ที่กำลังเล่นสงครามกองโจรกับพวกตน แต่ตอนนี้ความแข็งแกร่งของกองทัพมนุษย์ได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว นี่ทำให้พวกมันยิ่งรู้สึกเหมือนโดนปั่นหัว ไม่ต่างจากการถูกดูหมิ่นครั้งใหญ่ ช่างอัดอั้นและความอัดอันนี้จักถูกระบายด้วยการทำลายทุกสิ่ง เผ่ากริมรวมตัวกันแข่นฆ่าอาละวาดตลอดเส้นทาง พวกมันสังหารผู้ใช้ ability ไปเกือบ 300 คน ส่งผลให้ภายในเมืองมีบางจุดที่การป้องกันกลายเป็นว่างเปล่า ฉินเฟิงและไปหลีกลับมายังถนนหลักทันที จุดนี้คือที่ซ่อนของกองทหารรับจ้างเฟิงหลี ตลอดทั้งเส้นถนนลากยาวกว่า 50 เมตร เป็นตำแหน่งที่ได้รับประจำการให้ต่อสู้เป็นตายกับเผ่ากริม ลมหายใจของทุกคนยิ่งมายิ่งหนักอึ้ง พวกเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าไกล บางคนก็ก้มลงมองภาพถ่ายจากโดรนบนอุปกรณ์สื่อสาร ในระหว่างนั้นเองบนหลังคาของตึกผู้ใช้พลังร่างของชายคนหนึ่งพลันปรากฏกาย เป็นซื่อฉิง ซื่อฉิงยืนหยัดอยู่ที่นั่นไม่คิดหลบซ่อนตัวแต่อย่างใด ทั้งคนทั้งร่างของเขาปลดปล่อยกลิ่นอายโหดเหี้ยมดุดัน ทหารกริมบางตนเมื่อเห็นซื่อฉิงก็โฉบลงไปอย่างบ้าคลั่ง หมายจะฉีกถึงมนุษย์ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ซื่อฉิงกระโจนสวนขึ้นไปเช่นกัน เขาเหยียบย่ำบนชั้นอากาศที่ว่างเปล่า และในมือปรากฏกระบี่ยาวขึ้นทันใด กระบี่นี้ยาวกว่า2 เมตร รวมด้ามจับ ถือเป็นกระบี่หนักเล่มหนึ่ง เพียงสะบัดเบาๆคมกล้าก็ถึงตัวทหารกริมทันที ชัว ราวกับตัดเต้าหู้ร่างทหารกริมแยกออกเป็นสองส่วนร่วงตกลงจากท้องฟ้า ซื่อฉิงย่ำโฉบกายไปทางซ้าย วาดกระบี่ฟันฉับสักพักย่ำเท้าไปทางขวาใช้ออกอีกหนึ่งกระบวนท่า โถมโจมตีอย่างบ้าคลั่ง ต่อมาซื่อฉิงหยุดคอมโบโจมตีกระบี่ในมือถูกกุมแน่น ก่อนวาดออกเป็นวงครึ่งเสี้ยวพระจันทร์ อัดฉีดไปด้วยกำลังภายในที่พลุ่งพล่าน ในพริบตา ตรงช่วงเอวของหกกริมในอากาศพลันถูกหั่นแยกจากกันเป็นสองท่อนทันที ทหารกริมมิอาจทานรับกระบวนท่านี้ได้เลยโดยสิ้นเชิง เพราะยังไงซะสุดท้ายแล้วซื่อฉิงนาคือเลเวล B เริ่มไม่น้อยหน้าหวังโจกับกวงเว่ยก้าวเข้าสู่สนามรบ หวังโจยืนหยัดอยู่เหนือยอดอาคารสูงสุดของสถานชุมชนที่3 เขาเป็นคนสูงใหญ่สองแขนกำยำเป็นพิเศษ ปัจจุบันบนยอดตึกปรากฏอาวุธปืนขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางยาวกว่า2 เมตรครึ่ง ตรงส่วนปากกระบอกปืนมีลักษณะคล้ายกับรวงผึ้ง และเบื้องหลังของหวังโจติดตั้งไว้ด้วยถังพลังงาน เขาคือมือปืนเลเวล B ถือเป็นอาชีพที่ในระดับสูงขาดแคลนสุดแสน หวังโจยกสองแขนขึ้นกุมอาวุธตน พริบตานั้นยอดตึกพลันสาดสวราวกับฝนดาวตกถูกกระหน่ำยิงขึ้นไปบนฟากฟ้า ภายใต้อำนาจการยิงถล่มอย่างดุเดือด ทหารกริมร่วงหล่นลง มองจากระยะไม่ใกล้ไม่ไกลราวกับแผ่นเกี้ยวถูกหย่อนลงจากที่สูง ทางฝั่งกวงเว่ยมือซ้ายของเขาสวมทับไว้ด้วยถุงมือน้ำแข็งสีฟ้า ดูโออาหรูหราเป็นอย่างมาก หลังจากสวมถุงมือชั้นน้ำแข็งก็เริ่มก่อตัวขึ้นเบื้องหลังเขาก่อนสยายออกเป็นปีกน้ำแข็ง กวงเว่ยทะยานขึ้นสู่สนามรบเบื้องบน เจ้าตัวง้างมือขวาและเหวี่ยงซัดในหมัดเดียว ระเบิดน้ำแข็งปะทุออกจากหมัดเขาขยับขยายไปในอากาศลากยาวไปกว่า100 เมตรทันใด ทหารกริมกว่า30 ตัวถูกแช่เป็นเอเลี่ยนน้ำแข็งโดยกวงเว่ยอย่างฉับพลัน ปลดปล่อยอำนาจอันคงกระพันอย่างหาผู้ใดเทียบ ตอนที่ 418 ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ผู้ใช้พลังเลเวล B นี่ช่างแข็งแกร่งซะจริง แต่หากจะให้กล่าวว่าเลเวล B เพียงหนึ่งสามารถรับมือกับศัตรูนับหมื่นได้ มันคงจะเกินไปหน่อย ถ้าเป็น1 ต่อ 100ล่ะ ก็สบายหรือ ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ว่าบนน่านฟ้ามิใช่พวกทหารกริมทุกตนจะรุมโจมตีพวกเขาเป็นจุดเดียว ทั้งหมดยังต้องคอยรับมือกับทางอื่นอยู่ อีกอย่างพวกมันเป็นเลเวล C ดังนั้นแทบจะไม่อาจทำร้ายเลเวล B ได้เลย เผ่ากริมเริ่มตื่นตระหนกอีกครั้ง อาวุธของพวกมันได้รับความเสียหายจากกแรงระเบิดหลายครั้ง และด้วยกรงเล็บเพียงอย่างเดียว ไม่พอที่จะสังหารเลเวล B ทั้ง3คนนี้ได้ ปล้นรีบปล้นศิลามิติจากพวกอ่อนแอเร็วเข้า กระจายกำลังกันออกไปพยายามอย่าเผชิญหน้ากับพวกตัวอันตรายทั้ง3ส่วนคนอื่นๆถ้าเจอก็ฆ่าทิ้งให้หมด พวกมันตัดสินใจทิ้งสหายเอาไว้เบื้องหลังราวๆ100ตน เพื่อตรึงเลเวล B เอาไว้ ส่วนที่เหลือต่างมุ่งหน้าลงไปในเมือง ทหารกริมตนหนึ่งอย่างเท้าลงบนท้องถนน วินาทีถัดมาก้อนหินยักษ์พลันร่วงตกจากฟ้ากระแทกเข้าใส่หัวมัน รอจนกระทั่งทหารกริมลุกขึ้น ผู้ใช้วรยุทธโบราณกลุ่มหนึ่ง ปรากฏออกมาจากที่ใดไม่ทราบ ระดมทั้งเท้าทั้งหมัดเข้าใส่ไม่ยั้ง และหนึ่งในนั้นมีการดำรงอยู่ที่ครอบครองพละกำลังอันแข็งแกร่งผสมโรงอยู่ด้วย เพียงไม่กี่ลมหายใจทหารกริมตนนั้นก็ถูกรุมถล่มจนตาย ไม่นานทหารกริมนับหลายสิบตัว เริ่มโฉบตามลงมาหาเป้าหมายสังหาร เดิมทีภายในสถานชุมชนที่ 3 มีผู้ใช้พลังเลเวล C อยู่ทั้งสิ้น 300 คน และเลเวล D อีกกว่า 5,000 คน แต่เนื่องจากการซุ่มโจมตีนอกเมืองล้มเหลว หลังจากถูกสังหารหมู่ไป ผลปรากฏว่ามีเลเวล D กว่า 1,000 คนต้องจบชีวิตลง อย่างไรก็ตามต่อให้ผู้ใช้พลังเหล่านั้นประจำการอยู่ในเมือง ผลลัพธ์คงไม่แตกต่างกัน กลายเป็นเป้าให้พวกมันสังหารอยู่ดี แต่ในครั้งนี้จุดเดียวที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ มีฉินเฟิงอยู่ที่นี่ และฉินเฟิงมิใช่เลเวล D ธรรมดา กริมนับ10ตัวกำลังบินอยู่บนที่สูง ไล่สังเกตหามนุษย์หมายจะสังหารและปล้นชิงอุปกรณ์รูนมิติจากพวกเขา ฉินเฟิงกระโจนออกมาจากที่ซ่อนทันใด โอบกอดทมิฬ ลำแสงแห่งความมืด เพียงพริบตาทหารกริมเหล่านั้นแทบจะสูญเสียประสิทธิภาพในการรบทั้งหมดไปร่วงหล่นลงบนถนน จากในที่ซ่อนกองทหารรับจ้างเฟิงหลีกระโจนเข้ารุมขย่ำทันที ฉากนี้ราวกับลูกแกะถูกเชือดทั้งสับทั้งฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย อันที่จริงแล้วฉินเฟิงกับเผ่ากริมได้เผชิญหน้าต่อสู้กันอยู่หลายครั้ง แต่ในทุกครั้งทหารกริมที่เห็นหน้าฉินเฟิงทั้งหมดล้วนไม่รอดชีวิตกลับไป ดังนั้นพวกมันเลยยังไม่ทราบว่าเป็นฉินเฟิงนี่เองที่คือปีศาจจำแลงคอยเก็บเกี่ยวชีวิตของพวกมันในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ดังนั้นยามแรกเมื่อสังเกตเห็นฉินเฟิงในสมองของพวกมันเลยผุดคำว่า เล็กจ้อยและอ่อนแอขึ้นมา ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่สหายถูกผู้ใช้พลังเข้าแขนฆ่านี่ เลยยิ่งเป็นการดึงดูดทหารกริมตนอื่นๆให้เข้ามายังถนนสายนี้เพื่อล้างแค้นขณะเดียวกันผู้ใช้พลังที่บาดเจ็บและกำลังหลบหนี เมื่อเห็นพวกฉินเฟิงก็เข้ามาขอพึ่งพิง โดยไม่ทันตั้งตัวจำนวนในกองกำลังของฉินเฟิงเริ่มเพิ่มมากขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นพวกเขาประสานงานต่อสู้สังหารทหารกริมได้เป็นอย่างดีเสียงฆ่าฟันดังอื้ออึงไปถึงสวงสวรรค์แต่ที่ฉินเฟิงอยู่ในก็แค่จุดเดียวในชุมชนเวลานี้ยิ่งสงครามดำเนินไปเนิ่นนานจำนวนมนุษย์ก็ยิ่งถดถอยลงไปเรื่อยๆผู้ใช้พลังคนใดที่ถูกพวกกริมจับตัวได้ครั้งหนึ่งจะถูกจับแหวกอกกระชากหัวใจออกมาอย่างไม่ละเว้นภายในสถานชุมชนกลิ่นอายโลหิตฟุ้งกระจายออกไปทั่ว ช่างเป็นสงครามที่น่าสลดและน่าหวาดกลัว ติดติดติดข้อความฉุกเฉินถูกส่งมายังอุปกรณ์สื่อสารของทุกคนหัวหน้าท่านนายพลส่งคำสั่งลงมาว่าให้ทุกคนถอยไปหลบในสถานที่ปลอดภัย เฉินเซี่ยงก้มมองอุปกรณ์สื่อสารและกล่าว นี่คือข้อความจากซื่อฉิงโดยตรง เห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะเผ่ากริมมีจำนวนมากเกินไป แม้จะถูกระเบิดโจมตีด้วยกระสุนปืนใหญ่ของฉินเฟิงและได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก แต่ก็มิอาจหยุดการรุกรานของพวกมันได้ปัจจุบันนับจากช่วงเริ่มสงครามเวลาได้ผ่านพ้นไปกว่า3 ชั่วโมงแล้ว กองทัพกริมตกตายลงทั้งสิ้น 1,000 ตน แต่ส่วนใหญ่ตายลงภายใต้น้ำมือของผู้ใช้พลังเลเวล B ในขณะที่เลเวล D ฝั่งมนุษย์จบชีวิตลงไปแล้วมากกว่า 3,000 คน นี่ถือเป็นตัวเลขที่น่าหวาดกลัวมาก ประมาณการคร่าวๆตามสถานการณ์คาดว่าภายในเวลาอีกสักชั่วโมงผู้ใช้พลังเลเวล D ทั้งหมดคงจบชีวิตลง นั่นเท่ากับหายนะของพันธมิตรมนุษยชาติ พวกเราถอย ฉินเฟิงตะโกนสั่งการ สมาชิกกองทหารรับจ้างเฟิงหลีเตรียมตัวพร้อมอยู่ก่อนแล้ว พวกเขาล่าถอยอย่างเป็นระเบียบ ส่วนเหล่าเลเวล D ที่ได้รับบาดเจ็บและสูญเสียผู้นำก็ล่าถอยตามคนของเฟิงหลีไป เผ่ากริมแน่นอนย่อมพยายามจะไล่ตามทว่าเทคนิคมังกรไฟของฉินเฟิงปะทุขึ้นทันใด มีฉันอยู่ที่นี่พวกแกยังคิดไปทำร้ายคนอื่นอยู่อีกหรอ มังกรไฟกู่ก้องคำรามร่ายระบำบนฟากฟ้า ปกคลุมทหารกริมที่คิดลงมือเอาไว้โดยตรงก่อนลากตัวออกไปและ ตูมส่งร่างที่ลุกไหม้ของทหารกริมลอยไปจูบกับกำแพงตึกหลังหนึ่งฆ่าเขาซะ ทหารกริมหลายตนเบนความสนใจมายังฉินเฟิงถลึงมองเขาด้วยดวงตาแดงก่ำแทบอดรนทนไม่ไหวที่จะฉีกฉินเฟิงเป็นชิ้นๆ อย่างไรก็ตามพวกมันย่อมไม่มีทางสมหวัง แม้ความแข็งแกร่งของฉินเฟิงเทียบกับพวกมันแล้ว จะเป็นเพียงตัวตนเล็กจ้อยและอ่อนแอ แต่ฉินเฟิงด้านครอบครอง ability มืดที่มีความสามารถลดทอนความแข็งแกร่งของศัตรูลง ดังนั้นเลยตาลปัตรเป็นฝ่ายตนเสียเองที่ถูกฉินเฟิงฆ่าชีวิตไป เสนอหน้านักงั้นก็ตายซะ มีดกษัตริย์ครามของฉินเฟิงกรีดผ่านอากาศสะบั้นกริมไปอีกหนึ่งหัว ขณะเดียวกันก็เริ่มล่าถอยตามสมาชิกคนอื่นๆไป คนของกองทหารรับจ้างเฟิงหลีทยอยกันล่าถอยลงไปยังลานจอดรถใต้ดิน พวกคุณลงไปก่อนนับจำนวนผู้บาดเจ็บด้วยและซ่อนตัวให้ดี ฉินเฟิงตะโกน รับทราบ ทุกคนตอบรับเป็นเสียงเดียวกันไร้ซึ่งความลังเลใดๆ ความไว้วางใจของพวกเขาที่มีต่อฉินเฟิงอาจเรียกได้ว่าเชื่อมั่นจนดวงตามืดมัว พวกเขาจะไม่มีทางปฏิเสธคำสั่งของฉินเฟิง กว่า 200 คนเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในฐานป้องกันในลานจอดรถใต้ดิน มีเฉพาะฉินเฟิงกับไปหลีที่ยังเหลืออยู่บนชั้นลานจอดรถ คอยทานรับการบุกโจมตีของเผ่ากริม พรหมโลกัน ทะเลเพลิงปะทุโหมปิดทางเข้าเอาไว้ทันที เปลวไฟก่อตัวเป็นกำแพงกั้นไม่ยินยอมให้ผู้ใดฝ่าเข้ามา ฉินเฟิงและไปหลีคอยเฝ้าปกป้องสถานที่แห่งนี้ หน้าทางเข้าโรงจอดรถชั้นใต้ดิน ศพยิ่งมายิ่งทวีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจาก1เป็น2และจาก2เป็น10และจาก10เป็น100การต่อสู้ดำเนินไปราวกับไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุด จนกระทั่งไม่มีทหารกริมตนใดกล้ายืนหยัดอยู่เบื้องหน้าฉินเฟิง บางทีพวกมันอาจจะหวาดกลัว คลิกคลิกคลิกฟู่ไม่ไกลจากฉินเฟิงเสียงกระหน่ำกระสุนที่ดังสนั่นตลอดมาในที่สุดก็หยุดลง ช่วงเวลานี้การต่อสู้ชุลมุนเป็นอย่างมาก และเกรงว่าเจ้าของเสียงกระสุนปืนที่ขาดห่วงไปนี้จะเหลือเพียงคนเดียว และบ่งบอกว่าเขากำลังถึงวิกฤตแล้ว ณเส้นขอบฟ้าแสงอรุณรุ่งเริ่มปรากฏขึ้น โดยไม่มีใครทันรู้ตัวเวลาได้ผ่านพ้นไปกว่า4 ชั่วโมงแล้ว ไสหัวไปให้พ้น บนยอดตึกสูงเสียงคำรามเกรี้ยวกราดดังขึ้นผสานไปกับพลังสมาธิก่อให้เกิดเสียงอึกกระทึก นี่คือคลื่นอัดอากาศพลังสมาธิ เป็นหวังโจ หวังโจวไม่มีกระสุนเหลืออีกแล้ว และที่น่าห่วงยิ่งกว่าก็คือความแข็งแกร่งทางกายภาพของมือปืนไม่ได้สูงส่งอะไรมากมายนัก การต่อสู้ข้ามคืนเลเวลบีคนแรกที่ถึงขีดจำกัดก็คือหวังโจว ขณะนี้ทหารกริมราวกับเห็นประกายแสงแห่งความหวัง พวกมันถลาเข้าโจมตีหวังโจวอย่างบ้าคลั่ง น่าเสียดายจริงๆที่ขาดกระสุนไปนิดเดียว เพราะอันที่จริงรอบตัวหวังโจวเหลือทหารกริมอยู่อีกแค่50ตัวเท่านั้น หวังโจวตัดสินใจกระโดดจากตึกสูงลงไปยังอีกตึกหนึ่ง ระหว่างทางก็โจมตีไปในตัว แต่สุดท้ายเขาก็พบว่าตนถูกต้อนจนมุม แต่ในตอนนั้นเองกลิ่นอายอันร้อนแรงพลันหยดย้อยจากฟากฟ้า เทคนิคมังกรไฟ โฮกมังกรไฟมหึมากู่ก้องคำรามอ้าปากกวาดกลืนทหารกริมเหล่านั้นลงไป เป็นฝีมือของฉินเฟิง หากเทียบกับคนอื่นๆแล้ว ประสิทธิภาพในการต่อสู้ของฉินเฟิงไม่ได้ลดทอนลงเลย นั่นเพราะพลังพิเศษดูดกลืนของเขาที่ดูดซับความตายจากศัตรูมาเติมเต็มพลังงานให้แก่ตนเอง ยิ่งฉินเฟิงต่อสู้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเปี่ยมไปด้วยพลังมากขึ้นเท่านั้น ตายซะ มีดกษัตริย์ครามโฉบเข้าเฉือนศีรษะทหารกริม ลำแสงแห่งความมืดหลากเส้นปะทุออกมา กริมหลายตัวล้มลงกับพื้นมือไม้อ่อนแรงอย่างกระทันหัน ระเบิดแมกมา ตูม เพลิงหนืดลุกฮือโถมจากพื้นดินปกคลุมทหารกริมเอาไว้ทันที เพียงการปรากฏกายของฉินเฟิงในระยะเวลาสั้นๆแค่1 นาทีและอีก3กระบวนท่า เขาสามารถสังหารศัตรูไปได้กว่า7ตน